ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ หลังจากที่ตัดหญ้านะครับ แล้วก็เอากิ่ง ใบมะพร้าวออกนะครับ โล่งเลยนะครับ แล้วก็เห็น ใบทุเรียนสามารถที่จะรับแสงได้ อย่างดีนะครับ ประมาณนี้ประมาณ 50-60% นะครับ พอดีเช้านี้นะครับมาเห็นต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ พอที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิก ได้รับทราบว่าเป็นแบบไหนอย่างไร เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุ1 ปี ครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ดูว่าทุเรียนต้นนี้จริงๆเป็นทุเรียนป่วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือทุเรียนป่วย คือป่วยด้วยสาเหตุอะไร เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิก ดูนะครับว่าเกิดจากอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ ใบนี้ก็จะใหญ่โดยปกตินะครับ ใบใหญ่แต่ใบแก่แต่ไม่แทงยอดนะครับพอยอดออกมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ยอดประมาณนี้ ข้างนี้เป็นทุเรียนป่วยนะครับ จะต้องได้รับการแก้ไขเมื่อวานนี้กิ่งมะพร้าวร่วงลงนะครับ หักไป หนึ่งสังเกตจากใบนะครับ ใบก็จะเป็น ใบด้านๆใบไม่เงานะครับ ไม่มัน นะครับเนี่ย ใบแก่แล้วก็ไม่มียอด พอออกใบอ่อนๆนะครับ ใบมันก็จะเป็นเล็กๆอย่างนี้แหละครับเล็กๆมันขาดธาตุอาหาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดงซิงค์สังกะสีทั้งหลายทั้งมวลนะครับ รวมอยู่ต้นนี้นะครับ สาเหตุอย่างนี้เป็นทุเรียนป่วยหนึ่งเชื้อราเข้าทางใบ เพื่อนสมาชิกจะเห็นไหมครับ เชื้อราเป็นราสนิมนะครับราสนิมตัวนี้ชัดเลยนะครับ เป็นราสนิม แล้วก็เป็นเชื้อราเข้าทางระบบรากด้วย สังเกตจากการที่เป็นจุดกระจายนะครับ ตามพวกนี้ก็เป็นราสนิมนะครับ เป็นราสนิม แล้วก็ยังเป็นเชื้อราที่เป็นราสลายด้วยนะครับ มันจะมีรอยแตกอยู่นะครับ เป็นรอยแตกแยกเขาเรียกว่าเป็น เชื้อราสลายที่เข้าตามกิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เซลล์เขานะครับ ไม่สามารถที่จะส่ง ลำเลียงอาหารไม่ว่าจะน้ำหรืออาหารมาสู่ปลายยอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทิ้งใบทิ้งกิ่งนะครับเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ก่อนหน้านี้รกมากนะครับ ก็ไม่ได้เดินเข้ามา เชื้อราเข้าทางกิ่งนะครับ แล้วก็เข้าทางใบนะครับ แล้วที่สำคัญเข้าทางระบบรากด้วยนะครับ ถ้าระบบรากนั้นนะครับจะสังเกตจากที่ยอดใบนะครับนี่ยอดอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็คือเชื้อราเข้ารากถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ยอดของทุเรียนนะครับ ไม่ได้งอแบบนี้โดยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าผมเคย ทำคลิปไปนะครับแล้วก็ไปแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของวิธีการสังเกตยอดนะครับยอดทุเรียนงอๆงี้นะครับเพื่อนสมาชิกบอกว่ามันงอโดยธรรมชาติจริงๆไม่มีนะครับไม่มีทุเรียนโดยปกตินะครับไม่ว่าจะยอดอะไรก็จะต้องชี้นะครับแล้วก็ชี้ใสสะอาดนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรับการ อากาศออกซิเจนนะครับแล้วก็ รับแสงแดดนะครับพร้อมที่จะ ทำปฏิกิริยากับคาร์บอนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนั่นคือจะต้องชี้นะครับถ้าไม่ชี้นี่ก็คือถ้าบิดบิดงองอเงี้ยนะครับนี่ก็คือเชื้อราเข้าระบบรากนะครับเพราะว่ารากตรงนี้นะครับพอเขาแทงรากออกมาพอแทงรากออกมาแล้วรากมีปัญหารากมีปัญหานั้นจะไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารหรือน้ำขึ้นสู่ลำต้นได้สะดวกหรือได้มากนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงภาพเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่ารากทุเรียนนั้นนะครับโดยปกติ พืชทุกชนิดนะครับพืชทุกชนิดเลยที่ จะมีหมวกรากสีขาวๆแล้วก็จะมีขนอยู่รอบๆบริเวณของรากเขาขนเหล่านั้นแหละครับที่จะซึมซับธาตุอาหารด้วยแล้วก็ซึมซับน้ำด้วยนะครับเพื่อที่จะ ธาตุอาหารต่างๆลำเลียงขึ้นสู่ท่อน้ำท่ออาหารนะครับถ้าหมวกรากเขาหรือว่าขนเหล่านั้นนะครับ อาจจะไหม้หรืออาจจะเชื้อราเข้าทำลายนะครับเขาก็ไม่สามารถจะซึมซับ ธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้พวกยอดพวกใบเนี้ยไม่ออกนะครับปกติควรจะถอดยอดแล้วนะครับเนี่ยใบแก่จัดแล้วนะครับแต่พอออกมาก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ย ครับเป็นเชื้อราเข้า ทั้งต้นทั้งใบทั้งรากทั้งกิ่งนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนอย่างที่สองนะครับในระบบรากของเขานะครับก็จะมีต้นไม้นะมีหลายต้นแล้วก็โดยเฉพาะต้นมะพร้าวรากเขาน่าจะเข้ามารบกวนนะครับแล้วก็ไปพัวพันแล้วก็ไปแย่งอาหารทำให้ดินแน่นหมวกรากไม่สามารถที่จะแทงรากต่อได้นะครับก็ ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการขยับรากออกไปแล้วก็ส่งอาหารขึ้นสู่ลำต้นวิธีการแก้ต้องขุดพรวนดินนะครับนั่นคือวิธีการแก้ขุดบริเวณ รอบๆนี้นะครับพรวนดินให้ดินมีความโปร่งความร่วนซุยนะครับพอขุดแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องเอาดินปุ๋ยหมักนะครับที่เราหมักไว้กับ มีส่วนผสมของแกลบก็ดีหรือมูลสัตว์ต่างๆก็ดีคลุกเคล้าเข้ากันนะครับคลุกเคล้าเข้ากันให้มันโปร่งซุยแล้วก็ร่วนซุย นะครับเพื่อที่จะ ทำให้รากเขาขยับออกไปหาอาหารได้ดี นะครับพอผสมดินเสร็จหลังจากนั้นก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็น BS ก็ได้หรือไตรโคโรมาก็ได้ผสมน้ำแล้วก็ราด รวมกับฮิวมิกฟูวิกนะครับก็เพื่อที่จะบำรุงดินแล้วก็เพื่อที่ทำการกระตุ้นทางระบบรากเขานะครับ ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ทางใบนะครับทางกิ่งทางก้านก็ฉีดด้วยยากำจัดเชื้อรานะครับ ยากำจัดเชื้อรานะครับที่จะเป็นชนิดผงก็ได้ชนิดน้ำก็ได้ขอให้เป็นยากำจัดเชื้อราก็จะล้างทั้งต้นทั้งใบนะครับและส่วนกรณีที่เป็นยอดอย่างนี้ต้องตัดนะครับตัดมันไม่สามารถจะมาต่อได้หรอกครับก็ตัดทิ้งเลยนะครับตัดออกนะครับพวกนี้พวกยอดเนี่ยต้องตัดออกนะครับตัดเพื่อให้เขาแทงยอดใหม่ออกมาเพราะว่าพวกยอดพวกนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ครับอย่างนี้ นะครับถ้ากรณียอดอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถจะมาต่อยอดเดิมได้ต้องตัดออกนะครับต้องตัดประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นยอดใหม่ออกมาแทงตาออกใหม่นะครับพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็รูดทิ้งหมดนะครับรูดใหม่หมดเลยล้างต้นใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นและที่สังเกตได้ง่ายอีกทางหนึ่งนะครับที่นอกเหนือจากทางใบแล้วก็กิ่งก้านแล้วก็ยอดสังเกตที่ลำต้นครับมันจะสักๆเหมือนกับดัดเหมือนกับหินลับมีดเลยเหมือนกับกระดาษทรายมันจะเป็นสักๆกล้านๆเนื่องจากว่าเซลล์เขาไม่ขยายนะครับพอเซลล์ไม่ขยายเขาไม่อวบไม่อิ่มนะครับธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับมันก็จะเป็นแห้งๆแคระแกนก็เรียกว่าแคระแกนนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับต้นนี้นะครับถ้าได้รับการดูแลบำรุงรักษาทั้งระบบทางราก คือดินแล้วก็ระบบทางพวกกิ่งก้านใบสาขาก็สามารถที่จะ ผลิ ยอดใหม่แล้วก็ใบใหม่ออกมาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่จะควรสังเกตว่าขณะให้น้ำนั้นนะครับดินในส่วนนี้มันแฉะเกินไปไหมนะครับถ้าแฉะเกินไปก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อราเช่นกันนะครับแล้วก็ทำให้ยอดไม่เดินนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับที่จะดูแล ในเรื่องของทุเรียนป่วยนะครับจากการสังเกต พวกยอดใบไม่ขยับนะครับก็ยืน ทรงอยู่อย่างนี้ไปเป็นปีนะครับจนกว่าใบพวกนี้มันจะแก่มันจะแห้งแล้วก็ร่วงไปนะครับเผื่อๆก็จะยืนต้นตายก็จะแค่แกนอย่างนี้นะครับส่วนใบที่ถอดออกมาจะไม่ตายนะครับใบที่ถอดออกมาเลี้ยงชีวิตเขาก็จะเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะมีเชื้อโรคแบบนี้นะครับมีเชื้อโรคเข้าด้วยแล้วก็เป็นใบเหมือนกับขาดธาตุอาหารนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเป็นระบบรากเขาไม่ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ทั้งลำต้นด้วยทั้งใบทุกส่วนทุกองค์ประกอบก็คือประกอบไปด้วยเชื้อโรคทั้งหลายทั้งมวลนะครับก็ทำให้ทุเรียนไม่เจริญเติบโตสูงก็ ประมาณเมตรเศษเท่านั้นเองนะครับประมาณเมตร40ไม่เกินเมตร40นะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก งดการให้ปุ๋ยเคมีโดยเด็ดขาดนะครับถ้ามีการบำรุงทาง ระบบรากนะครับก็ดูแลในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อนจนกว่ามียอดผลิออกมานะครับแล้วก็หมวกรากเขาขยับออกมาแล้วก็มี ใบดาบออกมาแล้วค่อยเสริมเติมด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีประมาณนี้นะครับสำหรับในการดูแลทุเรียนที่นั่งแท่นและ ยืนต้นสตันนาน นานหลายเดือนเลยนะครับจน ครบหลายรอบใบนะครับก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ